สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินเปล่าสองงานหกสิบเจ็ดตารางวานะครับ อยู่บ้านสันโค้งใหม่ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นที่ดินเปล่าติดถนนลาดยางในหมู่บ้านเลยนะครับแปลงนี้ เนื้อที่สองงานหกสิบเจ็ดตารางวาเป็นที่ถมแล้วนะครับเป็นที่ถมแล้วเสมอถนนนะครับ ด้านหน้าที่ดินกว้างขวางใช้ได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับทำร้านค้านะครับ ละแวกของเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านเป็นร้าน เปิดเป็นอิฐบล็อกนะครับอิฐบล็อก เจ้าของเดิมได้ถมนะครับถมใหม่นะครับเป็นที่ถมใหม่ มีต้นไม้อยู่ในพื้นที่หลายต้นนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับต้นลำไยอยู่สี่ต้นนะครับ ด้านหลังรู้สึกว่าจะมีต้นสักด้วยนะครับ แต่จะอยู่ในเขตแนวของแปลงนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมนะครับ แปลงนี้ติดถนนหลักในหมู่บ้านเลยนะครับเข้าจากถนนหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เส้นนี้มุ่งตรงไปก็จะออก บ้านปงหลวงอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยนะครับแปลงนี้ แปลงนี้เจ้าของขายอยู่ที่ เก้าแสน บาทนะครับค่าภาษีและการโอนคนละครึ่งนะครับผม บริเวณรอบที่ดินนะครับ แปลงนี้ห่างเซ็นทรัลเชียงรายประมาณสิบสามกิโลเมตรนะครับ ถือว่าใกล้เมืองนะครับ เพราะว่าบ้านสันโค้งใหม่จะเป็นหมู่บ้านแรกเลยนะครับ บ้านสันโค้งใหม่บ้านโป่งหึงนะครับเป็นหมู่บ้านแรกของตำบลห้วยสักเลยนะครับที่ใกล้อำเภอเมืองที่สุดแล้วนะครับ รูปทรงของแปลงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อันนี้เป็นส่วนของด้านหลังแปลงนะครับ มีต้นสักอยู่สี่ต้นนะครับผม อยู่ในพื้นที่นะครับ เป็นที่ถมสูงนะครับ เป็นที่ถมสูงด้านหลังจะเป็นแปลงต่ำนะครับ แล้วก็มีร่องระบายน้ำนะครับ เป็นที่สวนนะครับ เป็นร่องระบายน้ำไปนะครับ หมดปัญหาเรื่องน้ำท่วมเลยนะครับ เพราะว่าเชียงรายตรงจุดนี้น้ำก็ไม่ท่วมอยู่แล้วนะครับ เป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งเลยนะครับ ด้านข้างซ้ายของที่ดินจะมีรั้วกำแพงอยู่แล้วนะครับ สองร้อยหกสิบเจ็ด ตารางวาราคา เก้าแสน บาทนะครับ ภาษีและการโอนคนละครึ่งนะครับ ด้านหลังแปลงที่ดินนะครับ มีเพื่อนบ้านทุกทิศเลยนะครับ แปลงนี้ แปลงนี้มีเพื่อนบ้านทุกทิศทางเลย พื้นที่ดินถมเสมอถนนนะครับ มีระบบระบายน้ำทั้งหน้าแปลงและหลังแปลงนะครับ หน้าแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวพาไปชมทางออก จากแปลงนี้นะครับจาก แปลงนี้ไปถนนหลักกันนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับผม ตามไปชมทางออกกันนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นชุมชนหมดนะครับ เลี้ยวขวาออกก็ได้นะครับแต่ซอยมันจะแคบหน่อยนะครับเลี้ยวขวา เราจะตรงไปนะครับตรงไปก็จะ ถนนกำลังจะพัฒนานะครับไม่รู้ว่า มอเตอร์ไซค์จะไปได้หรือเปล่านะครับ ด้านหน้าของเรากำลังทำถนนใหม่เลยนะครับ โอ้ยอย่างหนาเลยนะครับถนนหนาตึกเลย อ่ามอเตอร์ไซค์นี่ขึ้นได้เลยนะครับ เราก็มาถึงทางออกกันแล้วนะครับผม นะครับด้านหน้าของเรา จะเป็นซอยนี้นะครับซอยหนึ่งนะครับหอพัก เอียงเหนือนะครับด้านซ้ายมือของเราก็จะไปทางเทิงนะครับ ขวามือของเราก็จะไปเชียงรายนะครับสิบสองกิโลเมตรนะครับจากจุดนี้ ครับผม ท่านไหนสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ หรือแอดไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนติดตามต่อคลิปหน้าละกันนะครับสวัสดีครับ